แล้ว
สวัสดีครับ เอ็ม ดี Gamer Thailand Channel ครับวันนี้จะมาเล่นกัน
ท้อง ผูกแล้ว
กินนมเปรี้ยวนะ
เปรี้ยวก็กินไม่ได้
ทำไมกินไม่ได้
มีรสหวานรสอะไรเขา
อ่ะ
โอ้โห
ไม่
ก็รสนมเปรี้ยวห้องมันเนยก็มี
เต็มบ้านเลย
โอ้ยไม่ให้กิน ไม่กิน แม่ไม่รู้น้ำตาลขึ้นกินแล้วมันมีน้ำตาล แปะห้าวันแล้วไม่โอ้ไม่ได้ห้าวันแล้วไม่หกวันแล้วเนี่ย ไม่ขี้อ่ะ
เดี๋ยวผมจะเป่าฟองเล็กให้ดู เล็ก เล็ก นี่ นี่ครับ นี่ครับท่านผู้ชม หมุนยาสีฟันก็ ดูดิ ได้เป็ด ได้เบ็ดตกปลา ดีแล้วมันก็จะอึ๊บมือไม่แตก ต้องเป่าฟองเล็กให้มันใหญ่ ได้แล้วครับ อุ้ย เอาใหม่นะครับ ได้แล้วครับ พอโดนแล้ว มันก็แตก ไปที วงกลมใหญ่สองอัน เฮ้ย เมื่อกี้ใหญ่มาก อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe